ท่านผู้ชมครับ จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ คงเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับว่า ในวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีปวงชนชาวไทยจะได้มีโอกาสได้รับพระราชทานสิ่งอันมีค่าสูงสุด นั่นก็คือพระบรมราโชวาทซึ่งถึงพร้อมและแสดงออกว่าพระองค์นั้นทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎรมากเพียงใด
ใช่ค่ะ และทำให้พวกเราชาวไทย ผู้ซึ่งได้มีโอกาสรับฟังในวันนี้ ก็จะได้รับใส่เกล้าใส่กระหม่อม แล้วก็นำไปถือปฏิบัตินะคะ เพื่อประโยชน์สุขในชีวิตของพวกเราทุกคน รวมไปจนถึงประเทศชาติด้วยค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าพวกเราที่เป็นหนึ่งในชาวไทยทุกคนนั้นก็คงจะพร้อมใจกันร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีอีกครั้งครับ
ถึงแม้ว่าพวกเราชาวไทยทุกคนคงไม่อาจจะทดแทนในส่วนของพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ แต่ดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าการทำความดีประพฤติตนเป็นคนดี ถือได้ว่าเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านแล้วนะคะ และในขณะนี้นะคะ รถยนต์พระที่นั่งได้เคลื่อนผ่านในส่วนของผู้ที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่ด้านนอกของศาลาดุสิตาลัยค่ะ ซึ่งตลอดระยะทางนั้นท่านผู้ชมคงจะได้ยินเสียงการแซ่ซ้องร้องคำว่าขอจงทรงพระเจริญตลอดเวลานะคะ และแน่นอนว่าคำนี้คงจะก้องอยู่ทั่วประเทศของเราอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ